โอ้โหพี่มันอยู่ในวงล้อมของภูเขาทั้งลูกของอำเภอด่านซ้ายเนี่ย ท้องฟ้าก็สีฟ้าตัดกับเมฆสีขาว
ใช่เลย
บนภูเขาเนี่ยสามร้อยหกสิบองศานะฮะ สีชมพู มันคือเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับในอำเภอด่านซ้ายเนี่ยน้องปุ๊ก
ค่ะพี่น้อยที่เนี่ยนะที่พี่น้อยเห็นเนี่ยเป็นภูเขาสีชมพูเนี่ยเขาเรียกว่าภูลมโล
ครับ
ตั้งอยู่บนพื้นที่ของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยมันเป็นภูเขาที่ไม่มีต้นไม้อะไรเลยหรือที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าภูเขาหัวโล้นหน่วยงานของรัฐตอนนั้นเนี่ยก็ได้เล็งเห็นว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้ป่าเนี่ยมัน มันกลับกลายเป็นไม่ใช่ป่าที่แห้งแล้งเนี่ยให้กลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นความงามมีความงามควบคู่ไปด้วยเขาก็ได้ไปมีแนวคิดจากทางภาคเหนือเนี่ยนะคะกลับมาก็มีโครงการเกิดขึ้นโดยให้ชาวเขาเผ่าม้งเนี่ยนะคะเข้ามาทำกินในพื้นที่แห่งนี้โดยการปลูกขิงปลูกกะหล่ำนะคะแล้วก็ให้แจกพันไม้ของต้นนางพญาเสือโคร่งเนี่ยมาปลูกแซมไปด้วยเพราะเชื่อว่าถ้าปลูกไปด้วยกันเนี่ยมันจะได้รับปุ๋ยรับธาตุต่างๆไปด้วยกันแล้วก็โตสวยงามดีพี่น้อยเชื่อไหมเนี่ยสี่ห้าหกปีผ่านไปปีแรกที่เขาออกดอกนะคะแบบบึ้มเลยค่ะกลายเป็นภูเขาสีชมพูเนี่ยบนพื้นที่
อืม อืม โอ้ อืม
หนึ่งพันสองร้อย ไร่เลย เกิดก่อกำเนิดเลยค่ะภูเขาสีชมพูในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราคนด่านซ้ายภูมิใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นกุศโลบายของทางภาครัฐเนี่ยที่เขามองเรื่องการปลูกป่าด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ตอนแรกที่ให้เขาคนคนบนพื้นที่สูงเนี่ย ปลูกขิงปลูกกระหล่ำสามปีแรกเนี่ยให้ดูแลรักษานิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้มันโตจนเป็นภูเขาสีชมพูของอำเภอด่านซ้ายเราเนี่ยครับเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากเลยนะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะพี่น้อยมันสวยมากจริงๆ
ครับ เยี่ยมจริงๆครับเนี่ย น้องปุ๊กเอาเสื้ออะไรมาให้พี่ใส่เนี่ยชอบ
ชอบใช่ไหมนี่ไงพี่น้อยที่ปุ๊กบอกไปตอนแรกไงว่าเนี่ยภูลมโลเนี่ยภูเขาสีชมพูเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าได้รับความร่วมมือส่วนหนึ่งมาจากชาวเขาเผ่าม้งเลยนะคะซึ่งชาวเขาเผ่าม้งเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านตุบค้ออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยของเรานี่เองอยู่ตรงข้างล่างนี่เองค่ะถ้าลงไปแล้วจะเจอเลยแล้วพี่น้อยรู้ไหมว่าเป็นหนึ่งเดียวของภาคอีสานเลยนะ
ครับ ครับ เหรอครับ
ชาวเขาเผ่าม้งใช่ค่ะอยู่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยของเรานี่เองค่ะ
แล้วจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือจุดไหนของภูลมโลครับ
นี่เลยค่ะเรียกว่าไม่มาไม่ได้ใครมาถึงภูลมโลแล้วไม่มาเช็คอินตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะเป็นแลนด์มาร์คเลยเพราะว่าตรงนี้จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยพี่น้อยลองมองไปรอบๆด้านนี้เป็นไร่กะหล่ำนะคะด้านนี้เป็นยอดภูลมโลข้างล่างเป็นทุ่งนางพญาเสือโคร่งสีชมพูเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ เราขอเช็คอินกันสักสองสามรูปนะ
แน่นอนค่ะ
มาที่นี่ต้องมาเช็คอินจุดจุดนี้นะครับ